สารพันข่าวสารวันนี้ ชมลีลาควงฮูลาฮูปของเด็กห้าขวบสุดเจ๋ง ที่จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นพบกับสีสันแข่งกินข้าวปุ้นกับนักพากย์เรือสุดฮาที่จังหวัดสกลนคร และกลับมาปิดท้ายนี่และเมืองไทย จะพาไปย้อนวัยเด็กกันที่ Teddy Bear Island Museum พัทยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันอีกแล้ว
ใช่แล้วนะคะ
ข่าวสารวันนี้ก็เรียกว่ามีสีสันมีรอยยิ้มมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอน
ใช่แล้วต้นสัปดาห์แบบนี้เราต้องคึกคึกคักคักกันสักนิดหนึ่งนะคะ จะได้กระชงกระฉับกระเฉงนี้นะ
ดูคุณชุมานันท์ดูไปเติมพลังมาหรือว่ายังไงฮะ
ไม่บ้าพลังเนี่ย
วันนี้ วันนี้นะครับใครที่เป็นแฟนรายการเนี่ยมีบัตร
ค่ะ
บัตรผู้ใหญ่
ฮะ
บัตรกำนันแหมเล่นซ้ำสองที่ <laughs> เอามาแจกกันด้วยนะครับแต่ว่าจะแจกอะไรยังไงเนี่ย
ไม่ ต้องดูนะคะ
ต้องรอติดตาม
ใช่แล้วนะคะใบ้นิดหนึ่งว่าดูให้ดีว่าวันนี้เราเสนอข่าวอะไรบ้างคำถามอยู่ในนี้แน่นอนไม่พลาดไปจากนี้ค่ะ
นะครับ อ่ะนะครับไปอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับไปดูเด็กๆนักเรียนนะครับโรงเรียนอนุบาลเขาโชว์ลีลาฮูลาฮูปนะครับที่ต้องบอกว่าแหมเห็นแล้วจะต้องบอกว่านี่แค่เด็กอนุบาลหรือนี่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหพริ้วเลยใช่ไหม
เป็นยังไงบ้าง นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือลีลาของเด็กอนุบาลนะครับวัย สามถึงห้า ขวบเท่านั้นเองจากศูนย์เด็กเล็กนะครับในเทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดกว่า
ค่ะ
สิบ คนนะครับก็เปิดการแสดงเต้นฮูลาฮูปประกอบเพลงในงานแข่งขันกีฬาเชิงดอยเกมส์นั่นเองครับโดยเด็กแต่ละคนเนี่ยก็สามารถเล่นฮูลาฮูปด้วยทักษะและลีลาที่ต้องบอกว่าไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็โยกย้ายส่ายเอวได้พลิ้วมากๆ
ค่ะ
<laughs> คุณชุมานันท์สามารถเล่นฮูลาฮูปได้ไหมฮะ
ได้ค่ะหนึ่งครั้งแล้วก็ร่วงลงไปอยู่ที่เท้า
แปลว่าเอวไม่ดีใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ดียังพริ้วไม่พอนะคะเดี๋ยวไปฝึกก่อน
เออ นะครับ ขณะที่ในมือเนี่ยเขาบอกนอกจากเอวจะส่ายแล้วนะมือก็ยังมีอุปกรณ์เป็นผู้สีก็ประกอบเพลงได้เข้าจังหวะมากๆนะครับนอกจากนี้ยังโชว์
นี่ ค่ะ ทำไมหน้าน้องเขาชิลขนาดนี้
อันนี้ก็ธรรมดาปกติกินข้าวเดินเล่น
คือชูพยายามแค่สองครั้งเนี่ยพี่มันร่วงลงตลอดเลยอ่ะ
เรื่องของพรสวรรค์นี่มันไม่เข้าใครออกใครครับอย่างนี้ต้องบอกว่านอกจากนี้เนี่ยเขายังมีโชว์สามารถควงฮูลาฮูปให้หมุน
ค่ะ
รอบเอวนะครับพร้อมกับหมุนตัว
อ่า
ย่อตัวก็ทำได้นะครับวิ่งไปวิ่ง้มาเล่นฮูลาฮูปไปด้วยก็ยังได้เหมือนกัน
โอ โอ้
นะครับก็เรียกว่าได้เสียงชื่นชมแล้วก็ปรบมือจากผู้ใหญ่แบบโอ้โหคึกคักกึกก้องเลยทีเดียว้นี่
โชว์เอวด้วยโชว์เอว โอ ช่วยรับพี่เป็นศิษย์ด้วยสักคนหนึ่งจะได้ไหมโอ้โหแต่ละคนนะคะ เน่เน่ อ่ะ
ก็จะเห็นว่าน้องๆหุ่นดีทั้งนั้นเลย เพราะว่าออกกำลังกายบ่อยเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหม
แม่อ่ะไปต่อกันเลยดีกว่านะคะไปดูกันอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเขาจัดพิธีเปิดงานมหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะงานนี้มีการทำลายสถิติด้วยการตีโปงลางพร้อมกันหนึ่งร้อยแปดรางนะคะพร้อมกับการแสดงที่เรียกได้ว่าสุดแสนจะอลังการยิ่งใหญ่มากนะคะงานนี้มีหน่วยงานแล้วก็ประชาชนนักท่องเที่ยวเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมการประกวดวงดนตรีโปงลางพื้นบ้านชิงถ้วยพระราชทานนะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะแล้วก็ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีค่ะงานนี้ยังมีพิเศษก็คือมีการถ่ายทอดวิถีชีวิตแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของผ้าไหมแพรวานะคะให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาได้มีโอกาสเลือกซื้อผ้าไหมแพรวากับผู้ผลิตโดยตรงอีกด้วยใครสนใจไปเที่ยวกันได้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะงานนี้เขาบอกว่าจัดยิ่งใหญ่แบบสิบวันสิบคืนกันเลยทีเดียว
อ้าว
อ่า
อ่ะสุดยอดจริงนะครับจากเรื่องของคนรักผ้าไหมนะครับผ้าไทยไปต่อกันที่คนรักไก่กันบ้าง
ค่ะ ค่ะ อือหือ
โดยเฉพาะไก่แจ้
ที่บอกว่ามันแบบแบบขโมยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> รัก
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่คนละรักไก่อย่างนั้นรักไก่
อ๋อคนละอย่างนะ อ๋อโอเคแม่
เออนะครับเขามีการจัดประกวดนะครับไก่แจ้นะครับอาจจะเรียกว่า
ค่ะ
รวบรวมไปด้วยไก่แจ้ที่สวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันนี่มีการคัดเลือกกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับโดยผู้ที่
ค่ะ
ชื่นชอบก็นำไก่แจ้นะครับเข้าร่วมประกวดกว่าร้อยรายด้วยกันนะครับบริเวณอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีนั่นเองครับมีประเภทไก่แจ้เนี่ย
ค่ะ
ให้เข้าร่วมประกวดเนี่ยมากถึงสิบเอ็ด เอ่อ สิบสาม ประเภทด้วยกันนะครับแต่ละตัวก็มีลีลาท่าทางสีขนรูปร่างที่สวยงามแตกต่างกันไปรายได้
ค่ะ ลักษณะได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะมีการกำหนดเกณฑ์มาตรฐานเอาไว้นะครับรายได้จากการประกวดส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมอบให้เป็นทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนนะครับที่โรงเรียนอีกด้วยกรรมการเนี่ยเขาบอกว่าใช้กติกาของกรมปศุสัตว์นะครับคือต้องมีลักษณะตรงสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นหน้า
ค่ะ
นะครับเหนียง
ค่ะ
ปากสีขนนะครับรวมถึงแข้งขาอะไรแบบนี้ด้วยนะครับลักษณะโดยรวมก็ต้องสวยงามนะครับประกอบ
อืม
ตัดสินเป็นการตัดสินนั่นเองนะครับอีกทั้งยังส่งผลให้บรรดาผู้ที่รักและนิยมมีการนำไปพัฒนาต่อยอดให้มันได้โครงสร้างที่ดีขึ้นได้มาตรฐานมากขึ้นอีกด้วย
อืมเขาบอกว่าเรื่องของคนที่ชอบไก่นี่เขาชอบมากนะชื่นชอบแบบบ้านนี่มีแต่ไก่เต็มไปหมดเลย
เลี้ยงในห้องนอนคุณก็
เฮ้ย
คุณรู้ไหมเคยมีนะนอนกับไก่ก็มี
จริงเหรอ เฮ้ย
<laughs> เออ
มันจะนอนหลับมันนอนนอนอยู่เกิดขันขึ้นมาตอนกลางคืนทำไงเนี่ย
นอนอยู่ด้วยกันเลยกินนอนก็มี
โอ้ professional นะเราเรื่องแบบนี้
เคยเคยเคยได้ยินเหมือนกันนะ
เคยได้ยินใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้คุณผู้ชมพักเรื่องของเที่ยวเที่ยวเอาไว้ก่อนนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องของกินกันบ้างช่วงนี้บ่ายๆแล้วเริ่มที่จะหิวกันแล้วพาไปดูนะคะการแข่งขันกินข้าวปุ้นแล้วก็การแข่งกินหมูย่างนะคะจะเป็นจังหวัดไหนเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมกลับมาติดตามค่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งร้อย plus เครื่องดื่มซ่ารูปแบบใหม่ เอาไว้ดื่มตอนที่ต้องออกไปปั่น สนุกกับเพื่อนๆ แล้วต้องออกไปต่อที่กองถ่าย ตอนที่ take แล้ว take อีก หนึ่งร้อย plus ดื่มได้ทุกตอน เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ใหม่ หนึ่งร้อย plus
คุณว่าวิถีชีวิตในอนาคตจะเป็นยังไง ต้องมีความสำเร็จในเรื่องงาน และมีเวลาไว้ใช้ชีวิต มีสิ่งใหม่ๆให้เรียนรู้อย่างไม่สิ้นสุด เทคโนโลยีจะเป็นมากกว่าความล้ำสมัยที่เข้าใจเรามากขึ้น และสุขภาพที่ดีจะมีอยู่ในทุกๆวัน นี่คือวิถีชีวิตในอนาคตที่เรามองเห็น เราจึงสร้างทุกองค์ประกอบ เพื่อเป็นรากฐานของความสำเร็จในทุกด้าน คือรอยยิ้มที่กว้างขึ้น ความสุขที่พร้อมแบ่งปัน เพื่อการเติบโตสู่อนาคต ยุคใหม่ของวิถีชีวิต Wisdom
เกรดรู้ว่ากิจวัตรของคุณแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ให้ความรู้สึกดีๆ เกรดค่ะ น้ำหอมที่ออกแบบพิเศษเพื่อรถของคุณ ความหอมเหนือสัมผัสใดในโลก คือแรงบันดาลใจของเรา เกรด
ผู้หญิงมีหลายวิธีปรับแต่งรูปหน้า ผู้เชี่ยวชาญพบนวัตกรรมกระชับผิวหน้า ใหม่ Eucerin Volume Filler ด้วยสารแมกโนโล เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์รู้สึกหน้าเรียวขึ้นจากยูเป็นวีผิวกระชับขึ้น สาม เท่า ด้วย Eucerin Volume Filler
ยิ่งใหญ่ฉลอง หนึ่งร้อย ปีโค้กขวดแก้ว ว้าว ทุกฝาจีบมีค่า แลกซ่าขวดใหม่ ฟรี แค่สะสมฝาที่มีคำว่า ฝามีค่าครบ ห้า ฝา แลกฟรีที่ร้านใกล้บ้าน ถึง สามสิบ เมษายนนี้ ไม่ต้องลุ้น แลกเลย
ขอเชิญพบกับ ขวัญใจนักช็อป เทสโก้โลตัสพร้อมแล้วทุกสังเวียนราคาถูกสุดๆทั้งของสด ของจริง ของไทย ถูกสุดๆเพื่อคนไทยวันนี้ ที่เทสโก้โลตัสทุกสาขา
เมย่า ผมเปียกแบบนี้ไม่รีบไดร์อะแห้งแล้วจะฟูฟองละอองฟิวเลย
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ผมเมย่าตรงสวยแน่
ด้วยซันซิล Perfect Straight ที่มีเทคโนโลยี Straight Lock ล็อกผมตรงสวย ไม่ต้องง้อไดร์ซันซิล Perfect Straight
ค่ะ
ครับกลับมาช่วงที่สองของ Thailand Only
ใช่แล้วนะคะช่วงนี้
ครับยังไม่ไปนี่แหละเมืองไทยนะ
ยังไม่ไปช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษไงตอนนี้
ติดตามให้ดีนะครับมีแจกบัตร
ใช่แล้วนะคะ
ผู้ใหญ่บ้าน
กำนันค่ะแหมจะให้แก้อีกแล้วใช่ไหมจำได้หรือจำได้อ่ะรอบนี้นะคะให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องของ
กำนัน ครับ
รับประทานกันบ้างจะได้อิ่มท้องนะคะไปดูกันที่จังหวัดสกลนครค่ะเขาจัดงานประเพณีนะคะกินข้าวปุ้นบุญพเวทฟังเทศมหาชาติพี่เจี๊ยบก็บอกว่างานนี้จัดยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะสีสันก็คืออยู่ที่การแข่งขันกินข้าวปุ้นเนี่ยนะคะงานนี้เขาจัดกันอยู่ที่บริเวณวัดศรีทัศน์นะคะเขตเทศบาลตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองในงานก็มีการจัดซุ้มข้าวปุ้นการประกวดการทำน้ำยาข้าวปุ้นข้าวปุ้นเนี่ยรู้จักไหมเอาจริงพี่เจี๊ยบ
ครับอืม เคยได้ยินครับแต่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
ขนมจีน
อ๋อเหรอ
ขนมจีนของภาคกลางเราเองนี่แหละค่ะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันกินข้าวปุ้นนะคะมีการเอาพิธีกรผู้พากย์การแข่งขันเรือยาวมาพากย์ตอนกินข้าวปุ้นด้วย
อืม
อยากฟังไหม
สนุกสิอย่างนี้
อ่ะให้พี่เจี๊ยบไปฟังพร้อมกันค่ะ
ครับ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปนะครับตอนนี้เอาตอนนี้นะครับที่สองที่สองจะเป็นใครที่สองจะเป็นใครเอาละอัดเข้าไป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 เป็นอะไรเป็นอะไรเอาเอาเข้าไปเร็วเร็วเอาละใครจะเป็นที่สองที่สาม
กินเข้าไป เนี่ยกินกันเข้าไปกินนี่โอ้โห แทบจะติดคอเลยทีเดียวนะคะถ้าเร่งจังหวะตามคนพากย์เนี่ย
นี่ถ้า นี่ถ้าจมูกสูดได้นี่จะสูดเข้าไปทางจมูกด้วยนะ
อ่ะก็บอกงานนี้นะคะก็จัดอยู่ในงานบุญพเวทค่ะหรือว่างานบุญเดือนสี่เป็นงานประเพณีที่สำคัญอีกหนึ่งงานนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์จัดสืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะเป็นการออกเสียงตามสำเนียงของคนอีสานที่มาจากคำว่าพระเวทเนี่ยแหละค่ะหรือว่าพระเวสสันดรนะคะ
อืม ครับ
ในงานบุญพระเวทที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนี่ยแหละค่ะรวมถึงข้าวต้มมัดแจกจ่ายให้กับบรรดาญาติมิตรที่มาร่วมงานหรือว่าคนที่แวะเยี่ยมนะคะแล้วก็นำไปทำบุญที่วัดจนเป็นที่เรียกกันติดปากของคนอีสานแล้วว่าไปกินข้าวปุ้นเอาบุญพเวทนี่เองแหละพี่เจี๊ยบืนะคะ
ครับ อ ม
อ่า
เอาล่ะครับกลับมาช่วงนี้ได้เวลาที่เราจะแจกบัตรกำนันกันแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ค่ะ บัตร <laughs> ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นบัตรนะครับของ Teddy Bear
ใช่แล้ว
Iceland พัทยานั่นเองนะครับพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาหมีนะครับเพียงตอบคำถามง่ายๆเลยนะครับว่ารายการ
ค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียววันนี้เนี่ยนำเสนอข่าวอะไรไปบ้างที่คุณจำได้
โอ้โห
ยกมาเลยข่าวที่คุณชอบก็ได้
ง่ายมาก ข่าวไหนก็ได้
ตอบเข้ามานะครับทางแฟนเพจใช่ไหม
ค่ะ
นะครับก็รับไปเลยนะมีทั้งหมดสิบรางวัล
สิบใบ
สิบใบ
ค่ะ
ห้ารางวัลเหรอ
ห้ารางวัลนะคะ
ใช่ไหมรางวัลละสองใบนะครับ
เออ
ก็ใครที่ พลาดก็ติดตามเอาจากรายการช่วงหน้าแล้วกันว่าบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สองสาวของเราเขาจะพาไปเที่ยวในช่วงนี้แหละเมืองไทยช่วงหน้านั่นเองครับ
ค่ะ
ลอง